วันนี้จะพามาชมนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบสาม จะสวยแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ ไฟหน้าฮาโลเจน กระจังหน้าโครเมียม และไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ด้านหลังรถมี ห้า ประตู กว้างขวาง ไฟท้าย แอล อี ดี และเซ็นเซอร์ถอยหลัง ในตัวรถพวงมาลัย power กระจกระบบไฟฟ้า แอร์ วิทยุใช้งานได้ปกติ เกียร์ออโต้ สำหรับนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบสาม คันนี้ เปิดราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง สามพันหกร้อย บาท แปดสิบสี่ งวด สนใจ โทรมาเลยค่ะ